ดอกนี้มาครับเงินรางวัล super mega อีก72นะครับสำหรับคนทุนน้อยสามารถเล่นตามกันได้เลยนะครับผมไปฮะคูณ13เริ่มต้นคูณ13มาครับนกกระจอก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านเลยนะครับที่ใช้อากาศหายใจร่วมกันทั่วโลกเลยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับทรัมป์ในรายการประธานาธิบดีตีแตกอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เนี่ยจะมาท้าทายกฎฟิสิกส์นี่ครับมาถึงปุ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่ทำอะไรเลยนะครับมาถึงจะซื้อ feature เลยนะครับผมกับประธานาธิบดีตีแตกทุนน้อย100เท่านั้นนะครับใครอยากเห็นตามมาดูได้เลยครับผมมาถึงนะครับไม่ต้องพูดเลยเยอะนะครับผมนี่ฮะทุนน้อย100เท่านั้นเล่นในไม้หนึ่งไม่ต้องพูดเยอะครับมาถึงซื้อ feature เลย75น้อยไปหรือเปล่า150เยอะไปอ่ะ75แล้วกันทุกคน75ซื้อไปเลยนะครับผมลงทุน75มา scatter มาแบบนี้แล้วก็จับตาดูกันนะฮะว่าจะหมูหรือจ่าจะหมาหรือแมวนะครับผมไปดูกันนะหมูหรือจ่าหมาหรือแมวหรือแมวหรือหมาหรือมาทั้งหมาทั้งแมวเอ้าไม่รู้นะครับผมแต่ที่แน่เกมนี้มีชื่อว่าเกมไดโนเสาร์นั่นเองนะชนะรางวัลการหมุนฟรีถึง10เลยถ้าพร้อมแล้วก็ลุยนะฮะพร้อมกันแล้วมาเลยครับ9หมุนให้มาก่อน A แบบนี้บวก free spin ด้วยเขาบอกเลยนะว่าเกมนี้จะให้ free spin ไปเรื่อยๆนะมาอีกแล้วนะครับผมพูดไม่ทันขาดคำเพิ่ม free spin มาถึง2เลยนะครับไข่แตกคูณไปถึง3จังหวะไหลเอาหน่อยเว้ยตอนนี้เริ่มจากคูณ2ใหม่ครับมี free spin เห็นแล้วไหมทุกคนเห็นไหมเหมือนฟรีเรื่อยๆนะมาถึงไม่ต้องเล่นอะไรเยอะนะฮะปล่อยมัน free spin ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะนี่มาอีกแล้ว2นะครับผมไม่ได้ลงฮะอยู่กันยาวๆกับเกมนี้นะ free spin ไปเรื่อยๆลงทุน75ไม่ใช่มาแต่ free spin นะคือไม่ให้ตัวอะไรกูเลยนะครับเดี๋ยวทำหน้าแตกนะวันนี้มาเล่นให้พี่น้องประชาชนดูนะให้เขาเชื่อใจทรัมป์หน่อยนะครับมา free spin มาอีกแล้วครับแต่ก็ไม่ให้เฮียอะไรเหมือนกันนะไม่มีอะไรมาเลยนะครับผมมีแต่ free spin นะครับผมนี่ครับไม่มี free spin ด้วยไม่มีเฮียอะไรด้วยครับคูณถึง7แล้วนะฮะคูณถึง7นี่ครับคูณถึง8ไม่มีเฮียอะไรด้วยครับผมไม่มี free spin อีกแล้วเอา free spin มาเยอะครับนี่จังหวะนี้ให้ Q มาก่อนครับ J ตามมาต่อเปลี่ยนเป็น10ไหมไม่มี10นะแต่ free spin แม็ก2มี Y ให้แต่ตัวจ่ายไม่ดีเท่าไหร่นะตอนนี้คูณ9แล้วทุกคน K มาแบบนี้คูณ9มาสวยงามคืนทุนเรียบร้อยแล้วนะครับผมคืนทุนนะลงทุนไป75บาทตอนนี้นะได้90แล้วนะครับผมเงินรางวัล super mega อีก72มาแล้วนะครับเอาละฮะการซื้อ feature นี่บางทีมันต้องเสี่ยงนะการลงทุนมีความเสี่ยงการร่วมเตียงมีความสุขไม่หมูก็จ่าไม่หมาก็แมวเอามา A มาต่อแบบนี้นะครับผมไดโนเสาร์มาไม่ต้องเป็นไดโนเสาร์นะครับผมตอนนี้คืนทุนไปเรื่อยๆนะครับผมทุนมาแบบนี้นะคูณ12ต้องได้แน่ครับเอาคอยาวมาพันคอยาวมาแบบนี้นะครับคูณไปถึง13นะดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เนี่ยดอกนี้มาครับเงินรางวัล super mega อีก72นะครับสำหรับคนทุนน้อยสามารถเล่นตามกันได้เลยนะครับผมไปฮะคูณ13เริ่มต้นคูณ13มาครับนกกระจอกเทศมาก่อนแบบนี้นะโอ้โหถ้าเป็นได้เป็นทีเล็กแล้วมึงจะได้เยอะมากเลยนะครับผมปะจังหวะไหลไม่ค่อยดีนะครับได้มา170กว่าแล้วก็ถือว่าโอเคนะไม่แย่นะครับผมมาพอมาแก้ปัญหาเรื่องการปั่นแบบคนไม่รู้จะเล่นกันยังไงนะมาถึงซื้อ feature เลยครับได้ดีแน่นอนครับเอาละครับดอกนี้สวยงามมาอีกครับรางวัลก้อนโต24ครับผมรับไปเลยนะครับ 2หมุนเท่านั้นทุกคน2หมุนเท่านั้นคูณ16เริ่มต้นมาเอาได้ free spin เพิ่มด้วยนะครับเปลี่ยนเป็น Y แบบนี้ได้เลยไหมไม่ค่อยไหลนะถ้าไหลจะเยอะมากๆเพราะเริ่มต้นคูณที่17นะทุกคนยังไม่ไหลเยอะเท่าไหร่นะครับไปต่อไปต่อทุกคนไปต่ออีกหน่อย2หมุนแล้วเว้ยเท่าเดิมเอามาครับนกกระจอกเทศมาครับเริ่มที่คูณ18ไหลต่อไหมไหลต่อมาฮะคูณไปถึง19แล้วทุกคนไหลต่อไหมโอ้โหไม่ค่อยไหลนะจังหวะไหลไม่ดีเท่าไหร่นะครับอ่ะฮะเงินรางวัลก้อนโต20ครับมีเลขผสมน้อยครับมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทไปตลาดฟาดโอเลี้ยงเกลี้ยงกระเป๋าไปต่อครับเหลือ1หมุนแล้วทุกคน1หมุนเริ่มต้นคูณ18มาแบบนี้เอาไม่ได้1หมุนละมาหมุนเรื่อยๆเลยครับตอนนี้เหลืออีก2หมุนละมาเพิ่มขึ้นมาไม่หยุดนะครับเพิ่มขึ้นมาไม่หยุดเลยเจมาก่อนแบบนี้ไหลไหมจังหวะนี้ต้องไหลไหลให้เปล่าไม่ไหลนะครับโอ้โหเอาละครับตอนนี้เริ่มต้นคูณที่20แล้วครับในหมุนที่1นะครับหมุนที่1ให้ไหมไม่ให้หมุนสุดท้ายแล้วเริ่มต้นที่21ให้หน่อยไหมไม้สุดท้ายโอ้โหไม่ได้สุดท้ายจริงๆนะครับไหล free spin ให้เยอะเหลือเกินนะครับจริงๆไม่ต้อง free spin เยอะนะถ้าคูณเยอะแบบจ่ายให้กูเยอะๆก็ดีนะครับโอ้โหตัวสีเขียวไม่ให้นะไม้สุดท้ายมาให้ไหมไม้สุดท้ายโอเคยังมีต่อลมหายใจทุกคนต่อลมหายใจได้อยู่นะครับแต่จ่ายก่อนนะครับไม่ใช่ฟรีอย่างเดียวนะครับฟรีอย่างเดียวเลยสรุปฟรีอย่างเดียวเลยนะครับ24การหมุนฟรีเงินรางวัลรวมทั้งหมด236รับรางวัลไปเลยวันนี้ก็ขอสรุปเลยนะครับประธานพีตีแตกทุนน้อย100เท่านั้นวันนี้มาเล่นให้ดูนะมาถึงซื้อฟีเจอร์ในราคา75เลยตอนนี้ได้กำไรมาทั้งหมด260แล้วนะครับผมทุนกลายเป็น260นะไว้โอกาสหน้าทรัมป์จะมาเล่นเกมแบบนี้ให้ดูใหม่นะครับวันนี้นะแก้ปัญหาปากท้องให้พ่อแม่พี่น้องเสร็จแล้วเนี่ยวันนี้ขอตัวลากลับทำเนียบขาวก่อนบ๊ายบายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ see you again tomorrow.